ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดตะกะน้อย
กะตะ ไม่ใช่ตะกะนะคะ
<laughs>
มีแต่คนบ้าเท่านั้น
ตะกะ
กะตะ
กะตะ กะตะ หาดกะตะค่ะ
แล้วเมื่อกี้พูดใส่
เขาบอกว่า หืม
เออโชเฟอร์ไปแล้วนะคะ
<laughs>
ว่าตะกะ
ตะกะ ฉันขอโทษ แล้วเขาบอกว่าไม่มีคนนะคะ
เขาบอกว่าคนน้อยค่ะ
คนน้อย โห มีกีดี้เยอะอะ
แต่มาถึงแล้วนะคะ มาเห็นกับตาเนื้อจริงๆ
มาเห็นกับตา
ก็มีค่ะ มีเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง
<laughs> ไม่มีคนเลยหรอก เนี่ย คนน้อย
แล้วนี่มันแมงเหมือนยัง
ไหน
นี่ถ้ามันจะคน
ไม่รู้อ่ะ เราลองถามไหม กี่บาท how much
เนี่ยค่ะดู
ถามพี่เขา พี่คะ ถ้านั่งแบบนี้เท่าไหร่คะ
สองร้อย
สองร้อย
วันหนึ่ง
ต่อคน
สองสองคน
<laughs> อ๋อ สองคน
หนึ่งอ่ะชุดหนึ่งสองร้อย
เราเลือกที่นั่งได้ไหม
อ๋อ
ได้
ของพี่ไหมคะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่จะนั่งเดี๋ยวมีคนไปเก็บเอง
ของ ของ อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป นั่งไง ตรงนั้นอะที่ว่าง ไปนั่งตรงไหนจ๊ะ เฮ้ย แบบนี้ค่อยดีหน่อยเนาะ แบบไม่ต้องร้อนอะ
ก็ร้อนนะ
ร้อน โอ้คลื่นแรงอะ โอ้ คนนั้นหายไปแล้ว โอ้ จะไปเปลี่ยนชุดนะคะ ทุกคนเราเปลี่ยนชุดแล้ว
ไม่เห็นค่ะ ไม่ต้องมาเห็น
นี่ค่ะ ชุดน้อง นี่ชุดเรา เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำนะคะ
ฝารุดเข้าไป
<laughs>
ฝาเปล่าลุกเข้าไป
เนี่ย
อร่อยไหม อืม ขอฟองนกเรียนทำไมอ่ะ โอ้ ตอนตอนนี้เรากำลังจะลงไปถ่ายรูปให้น้องสาวนะคะ ที่ทะเลค่ะ จะให้นางมีรูปที่ทะเลสวยๆบ้าง ยังไม่มาอีกค่ะทุกคน กลัวดำมาก โอ้ เราลงมาก่อนแล้ว ตรงนี้เย็นนะคะ คลื่นดูดแรงมากเลย แรงมากๆ มาแล้วค่ะ นางงามของเรา กำลังเดินมา ไปค่ะ ประจำจุดที่คุณอยากอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้น้องสาวก่อนนะ ตอนนี้เล่นน้ำเสร็จแล้ว เราจะกินโดนัทชิ้นใหญ่ ของคุณลุง ชิ้นละ
มา หนูจะชิมละ
สี่สิบบาท นี่ใหญ่มากเลย
อร่อย
โดนัทนี่มันต้องรักษาความนิ่ม
อืม
ถ้าไม่นิ่มกินไม่อร่อย
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
นิ่ม เหมือน ถ้าใส่ซอสช็อกโกแลตนะ มิสเตอร์โดนัทนะคะ
ฉ่ำ
บอกเลย
นี่คุณลุงอร่อยจริงเนาะ
เหมือนอร่อยจริง
อืม
ไม่ได้ล้อเล่นนะสี่สิบเนี่ย
ใช่ แล้วก็ใหญ่มากด้วยคือแบบดูดิ
อืม เหมือนแบบ ถุงออกจากเตาอะคุณห่อน
อืม
อร่อยว่ะ
กินก่อน โชคดีนะคะที่คุณลุงมาขาย
อร่อยมาก ขอบคุณที่ลุงเดินมา
ใช่เพราะว่าหิวพอดีเลยค่ะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาแบบว่า
อืม อันนี้อร่อยจริง
สุดยอด กินต่อ
ๆอร่อยมาก อืม
คุณลุงคะ
ก็ตุ่นโดนัทแล้วก็เล่นน้ำ
อืม
ฟิน
สุดยอด คุณลุงมาได้จังหวะ
คุณลุงขายมาสี่สิบสี่ปีแล้วนะ ขายที่หาดเนี้ย
ใช่คุณลุงบอก
อร่อย
อร่อย โอเค นั่นคือแมงกะพรุน
เอากินมันของอีกินจะว่า
โอ้ บ๊ายบาย ทุกคน ที่นี่มีที่อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวดูตัวเรามีแต่ทราย งั้นพอไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนเนาะ